สวัสดีจ้า เพื่อนๆดูเอาเถอะดูดูดู ตายตายตายดูบรรยากาศนะคะ มันสวยนะคะ แต่แฝงด้วยความโหดร้ายนะคะ เพื่อนๆดูสิ โอ้ยดู ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ โอ้ยตาย อันนี้-26นะคะ บ้าน Wanida แล้วก็ควันนะคะ ควันจากน้ำนะคะ ขึ้นเลยนะคะ ถ้าลบมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะได้เดินข้ามน้ำไปได้นะคะ แข็งไปหมดนะคะ เพื่อนๆคอยดูนะ อีกถ้ามันติดลบอย่างนี้นะ เดี๋ยวน้ำก็จะแข็งนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเล่น เล่นน้ำแข็งตรงคลองนี่นะคะ ถ้ามันแข็งมากกว่านี้นะคะ ดูบรรยากาศ Wanida เอาบรรยากาศมาฝากนะคะเพื่อนๆดู โอ้ยตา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 ย Wanida มาอยู่นี่ไม่เคยติดลบขนาดนี้นะคะ ไม่เคยเอาลงเลยนะคะ แล้วไม่เคยติดลบขนาดนี้ พอมาอยู่ที่นี่นะคะ ย้ายมาอยู่ที่นี่ลบนะคะ ติดลบนะคะ25 26เลยนะคะเพื่อนๆ ขนาดกระจกบ้านนะคะ ยังเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ เดี๋ยว Wanida สักพักจะใส่เสื้อใส่อะไรไปถ่าย ทอดสดให้ดูนะข้างนอกเนาะ จะเดินไปให้ดูเลยนะคะ ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะเพื่อนๆดู เห็นไหม นี่ไงพระอาทิตย์ขึ้น สวยงามมากนะคะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ดู เดี๋ยวมา Wanida จะส่องให้ดูนะคะ ดู นี่นะคะ พระอาทิตย์ กำลังขึ้นละ เห็นปิ๊บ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 แล้วนะคะ กับความสวยงามนะคะ สวยไหมคะ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะ มันจะสวยงามมากเลยนะคะ ก็เมืองไทยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ Wanida ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกนะคะ งานก็ทำชั่วโมง2ชั่วโมงก็กลับบ้านนะคะ แต่ส่วนมาก ไม่ค่อยมีนะคะ ช่วงนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหิมะ จะมีก็เขาจ้างไปตักหิมะนะคะ จ้างตักหิมะออกจากหน้าบ้าน แต่ช่วงนี้หิมะมันไม่ตกนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อย ให้งานเท่าไหร่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า เลิฟๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ Wanida ไม่ได้ผ่านอะไรสักอย่างเลยนะคะ Wanida ยังสู้เลยนะคะ เพราะว่าเอาเฟซส่วนตัวมาทำเปิดการสร้างรายได้นะคะ แต่ก็ทำไป ให้เพื่อนๆได้ชม บรรยากาศและความสุขของเรานะคะ สวัสดีจ้า